บางครั้งเราจะได้ฟังมาถึงว่ามีคนว่าเราบ้าง มีคนนินทาเราบ้าง มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ โลกดุนยาใบนี้ไม่มีใครที่จะ หนีพ้นจากคำครหานินทาไปด้วย หรือคำครหานินทาไปได้เลย ทุกคน แม้กระทั่งคนที่ ทำงาน เพื่อสังคม ทำงานเพื่อส่วนรวม ก็ยังโดนว่า คนไม่ทำงานก็โดนว่า หลากหลายอะครับไม่สามารถหลีกหนีได้เพราะงั้นอย่าไปแคร์ในเรื่องของ คนที่เขาตำหนิเราหรือนินทาเราหรือว่าเรา ข้อสำคัญว่า เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปแล้วเนี่ย เราทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาหรือไม่ เรารู้กับใจตัวเอง ถ้าแม้นว่าเราไปนั่ง คำนึง ตระหนัก คุ้นคิดอยู่กับ คำนินทาว่าร้าย คำ กล่าวหาต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราก็จะกลายเป็นบุคคลซึ่งท่านอิหม่ามชาฟีบอกคนบ้า อิหม่ามชาฟีได้กล่าวว่า คนที่เขาไม่ใช่ อีหม่านต่ออัลลอฮ์ และอีหม่านต่ออาคิเราะห์เนี่ยกล่าวว่าพระเจ้ามีสามองค์ เช่นนอซอรอเนี่ยกล่าวว่าพระเจ้ามีสามองค์ มี พระบิดา พระบุตรพระจิตอย่างนี้เป็นต้น แล้วนบีทำการเผยแพร่ศาสนา คนที่ไม่ชอบนบี ก็หาว่านบีนี่บ้าบ้างนบีนี่เป็นนักมายากลบ้าง เป็นนักไสยศาสตร์บ้าง เพราะงั้นเราเป็นคนธรรมดา พระเจ้าก็ไม่ใช่ ศาสดา หรือเป็นนบีมุฮัมมัดก็ไม่ใช่ ขนาดอัลลอฮฺตาลายังโดนกล่าวหา นบียังโดนว่าโดนใส่ร้าย แล้ว เราเป็นใคร มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ปากใครเขาจะอย่างไรเราไม่สามารถไปห้ามปากเขาได้ เอาอย่างนี้ครับท่านพี่น้อง เรา ดูปากของเราเอง ว่าขณะเนี้ยเราอมอีหม่านมาในปาก หรือว่าเราอม สิ่งที่เป็น ของไม่ดีไว้ในปาก ขอโทษนะ บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าคนปากไม่ดีคือคนที่อมสุนัขไว้ในปาก ไม่ล้างปากให้เกลี้ยงเนี่ย ขนาดปากเราเรายังรักษาปากเราเองไม่ได้บางครั้งยังพลาดพลั้งไปทำในสิ่งที่ มัน ผิดต่อหลักการอิสลามหรือไปพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไปพูดในสิ่งที่ นำไปสู่ความโกรธของอัลลอฮ์ แล้วนับภาษาอะไรกับปากชาวบ้านล่ะ เพราะงั้น ปากใครเราก็พยายามรักษาของใครของมัน แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไปนั่งพะวงกับปากชาวบ้านอยู่ เที่ยวไปติติง ไปสอนให้คนนั้นได้พูดในสิ่งที่ดี ไปสอนคนรักษาปากรักษาลิ้น ไปนะซีฮะห์เขาต่างๆนานา แต่เราก็มารักษาปากเราเองเลย จำไว้คำเดียวท่านพี่น้องอะ ปากชาวบ้านเราไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาได้หรอก แต่ว่าปากเราเนี่ยเราสามารถรักษาและห้ามได้ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรายังรักษาปากและห้ามปากเราไม่ได้ งั้นขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงประทานให้เราเนี่ยเป็นคนที่ ปากของเราเป็นปากที่มีอีหม่าน แล้วก็ให้หอมกลิ่น อายจากเรื่องของ ซิกรุลลอฮ์ การ ซิกรต่ออัลลอฮ์ หรือจะเปล่งวาจาออกมา ทีไรเนี่ยขอให้เป็นวาจาที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงพึงพอพระทัย แล้วก็อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรีดอทรงยินดีด้วยวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์